สวัสดีครับนะ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะ <laughs> อืมนะดังแต่ท่อล้อไม่หมุนครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะเออ <laughs> โอ้ยฮานะครับพูดฮานะแต่ละคนเนาะ นะที่เข้ามาในวงการนี้ โอ้มีแต่อะไรครับ <laughs> อ่ามีแต่พลังลักทรัพย์ทั้งนั้นนะครับ มีแต่มิตรแท้ประกันภัยนะ ที่เข้ามาอยู่ในวงการนี้โอ้ย นะครับนะ มันเจาะมันหาช่องทางอยู่ อ่าเอานิทานครับกูตีเออนิทาน <laughs> เอาเรื่องนิทานอยู่เอาเรื่องความเก่าความหลังนะเรื่องนิทานเนี่ยนะ อืมมีแต่มิตรแท้ประกันภัยที่เข้ามานี่นะ อ่ะบักหัวลูกนิมิตนี่ก็โอ้ยหลังบุงหลังบ้านก็ไม่ธรรมดาเด้อครับตอนนั้นน่ะ อ่าว่าพระเอกขี่ม้าคงม้าขาวมาช่วย <laughs> พอพระเอกก็เสื้อมันแล้วตอนนั้นก็ได้เออพอพระเอกอะ เสื้อมันเออนะอ๋อหัวยังกับขุนช้างนี่แหละเพิ่นว่าเออที่จะมาช่วยพ่อพระเอกได้โอ้ที่ไหนได้ <laughs> ที่ไหนได้วันนี้เอ้าบ่น่าเชื่อพระอาจารย์เลยเพิ่นว่า เราก็ได้นะบ่น่าเชื่อพระอาจารย์เลย <laughs> โอ้ยตายเลยบัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ลาบข้าวบ่เป็นท่าเลยบัดนี้บ่เป็นกระบวน เออยอดบักฮานี่ล่ะนะ อืมนะครับ <laughs> พี่ซีเอสสวัสดีครับนะ อืม <coughs> ไม่ว่าอะไรครับต่อมีอะไรบัดนี้บ่ได้เรื่องจักอย่างเลยเห็นบอกครับเสียเงินฟรีอีกบัดนี้ อ่าเสียเงินไปสามแสนห้าบัดนี้ <laughs> เอาเงินเขาไปดีดอกน่ะไหน เอาเงินเขาไปดีดอกนะบ่ได้เฮ็ดหาหยังกี่คุยเบิดแม่มันตัวนั้นนะ กี่ฝอยหมดซาดตัวนั้นเออขี้โมขี้คุยไง เชื่อผมเชื่อผมเชื่อหน้าใสๆเชื่อหน้าอีเรนพุ่นนะผมเอาอยู่ คือมันขี้คุยคือมือนี่ล่ะเอาส้นตีน นะเขาสิแดกส้นตีนเสนามือล่ะ เขาสิขาดส้นตีนใช่มึง <laughs> อ่านะครับบ่มากูจะหัวเราะนะเออกูจะหัวเราะนะครับเนาะ <laughs> โอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ กองขาวกับแมนบัดนี้พระพุทธนินราชกับแมนบาดนี้เพิ่น อ่ารับเหมาเมิดครับ รับจบเมิดทุกงานเลย <laughs> รับจบทุกงานเลยในคดีนี้นะในนิทานเรื่องนี้นะ รับจบทุกงานนะครับ แต่บ่เป็นตาสิแตกจากงาน <laughs> บ่เป็นตาสิแตกจากงานนะพ่อพระเอกกับแม่นางเอกก็ส่ายหัวลื่นๆครับวันนี้ส่ายหัวพันผวง <laughs> ลาบ่มือตายก็บ่ได้ยินฮอดชื่อบัดนี้เออนะ <laughs> ลาบ่มือตายบ่ได้ยินชื่อเลยนะครับเนาะแต่เอ่ยชื่อบักอันนี้กินข้าวบ่แซ่บเลยล่ะ <laughs> นี่นะครับผมไม่ให้ติดคุกก็บุญแค่ไหนแล้ว แทนที่จะขอบคุณผม ผมไม่รอลงอาญานี่ บุญดักหนาแล้วนะ <laughs> รับจบเนาะ <laughs> เออบ่แม่นรับสนะเออรับจบบ่แม่นรับสนะ <laughs> จบที่เธอคนเดียวเพิ่นเมียนเมาหมด เพิ่นรับเหมาหมดครับมาว่าอันใดก็ได้อ้อนะ ย่างมาบูดได้ครับคือขี้ขาดากนี่ <laughs> ย่างมาคือขี้ขาดากนี่ได้ครับเนาะ อืมหมอกับอีนี่ได้ย่างไปคือขี้ขาดากนี่ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เออปักฮานี่นะ เออเห็นไหมจะพาไอ้ยูทง ยูทูบช่องเล็กช่องน้อยเออจะไปดันช่องของเขาบัดนี้อ่าเพิ่นฝอยนั่นน่ะ สิมาขายผลิตภัณฑ์ก็จะเฮ็ดคือเขาเด้เออตอนนั้นก็โอ้ยบ่อยากเป็นได้เด้นักกฎหมายใหญ่ก็ได้ จะเอาผลิตภัณฑ์มาขายพุ่นนี้ เห็นช่องทางแล้วไง เห็นเม็ดเงินแล้วตอนนั้นมันบูมจริงๆมันบูม อ่า ขึ้นศาลไคฟงบัดนี้สิแตกเราเมื่อคืนสดแจ้งเออสิแตกเราจนขึ้นสดแจ้งครับจนจะคู่บินบาทครับเอาขึ้นเบิ่งสั้นๆล่ะ เออสิแตกเราบัดนี้ก่อนขึ้นศาลไคฟงบัดนี้ กินจนจะคู่บินบาทเอาบัดนี้มันสิมีปัญญาหยังบัดนี้มันสิมีแต่อยากนอนเท่านั้นตัวคน ว้ายครับกินหมักละมุดเน่าบัดนี้โอ้ยบัดนี้ ไม่ได้รู้เรื่อง ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยบัดนี้เขาถามก็ได้งกหันงกนี่อยู่บัดนี้ อ่าในนิทานเรื่องนี้นะครับอย่าไปพาดพิงคนนั้นนิทานเด้อนิทานน่าจะไปขึ้นหลายนิทาน อ่า สารดาสารถามบัดนี้เหือแตกคือเม็ดข้าวโพดครับเม็ดเฮาก็โผมือ <laughs> เหือแตกไม่ต้องมา ตาเสือเสร็จโอ้ยเสร็จเหงือครับบัดนี้เสร็จเหือนั่นมันแตกบัดนี้ออกจากหัวบัดนี้ ปกเป๊กปกเป๊กก็ฮอดฝนตก <laughs> แอร์นั่นอยู่ศาลกระฟุ้งแล้วมันหนาวเนาะมันบอกเหือแตกเหือแตนออกบัดนี้ โอ้ครับเป็นหยังบัดนี้เหือแตกยางตายออกบัดนี้ <laughs> ลืมบ่ซึมหยังครับลืมหมดสุด <laughs> ลืมหมดชุดครับจักใส่ใจบ่ใส่ใจแหละครับพี่น้องเอ้ยนะครับคือเบิ่งคักๆ <laughs> เออจักใส่ใจบ่ใส่ใจแล้วนำนำลูกความครับนิทานเรื่องนี้น่ะลืมหมดชุดครับโอ้ประกาศซ้ำยากูบ่มีบาทเลยเนาะ <laughs> สิไปบิณฑบาตจะได้บัดนี้ โอ้ยได้มาซะดีดอกบัดนี้ครับพี่น้องเอ้ยนะครับบ่จากภาคครับผม อันขี้คุยแต่หมดแม่มันเท่านั้นนะครับ <laughs> สนาได้นอนสนาใสๆสนาเห็น บอกควายมึง อ่าใส่โคตรพอมึงทีนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวอีนี้มึงจะรู้สึกนะครับ เดี๋ยวจะรู้ว่านรกมันมีจริง <laughs> มีจริงแน่นอนละ อ่า มีจริงเออดอยนะพระเอกขี่ม้าขาวบัดนี้เออจักม้าขี่ม้าหรือขี่ ขี่ม้าหรือขี่หมาก็ไม่รู้นะ <laughs> ขี่หมามาบ่แม่นม้า นะครับเนาะขี่หมามานะ อ่า คิดว่าสิมาซอยพอพระเอกแม่นางเอก เอฟ ซี ก็โอ้พากันดีใจบาดนี้อ้อ เอาให้กำลังใจวันนี้ขึ้นไล่ไปทีละห้าพันแปดพันทีละหมื่นคนบัดนี้ โอ้ เอฟ ซี ก็โอ้ช่วงนั้น เอฟ ซี เยอะไรติดตามเยอะจริงๆนะช่วงนั้นนะอ๋อ อีหมอก็ไลฟ์สุดดันช่วงนั้นช่วงนี้อีหมอก็ว่าหมอแน่แล้วครับช่วงนั้นเนาะ <laughs> อ่าอีหมอก็ว่าหมอแน่ล่ะนะ พี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> เออ เออ <coughs> นะ นี่แหละก็ เออ เราก็ใจใหญ่เลยครับ <laughs> โอ้ใจใหญ่แล้วครับ หลังบ้านแล้วบัดนี้ เออเอาเท่าไหร่บาดนี้หมออีหมอก็ตั้งตูมตั้งโฮมแล้วบาดนี้ <laughs> อ่าตั้งตูมตั้งโฮมแต่จะเอาของมาขายแล้วบัดนี้ อ่านะครับนะ <laughs> เป็นไดบัดนี้คักบ่อืม เมื่อเขาตัดสินบ่ไปอีกได้ครับหมอนี่ <laughs> บ่ไปอีกเด้อรู้จักแล้วมันจะออกยังไง นะ รู้แล้วมันจะออกยังไงในนิทานเรื่องนี้ได้ ว่าผลมันจะเป็นยังไง เออ หมอนี่โอ้ยรู้จักแล้วได้ครับ อ่าเอานกรู้เท่าไดไม่ไปเลย เห็นบ่นั่นน่ะ เออไม่ไปเลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี รู้จักเลยเด้อ <laughs> โอ้ยนะครับเนาะอ๋อก็ศูนย์เลยเนาะแม่นบอกเขาเสียเงินแล้วแม่นบอก อ่านะบ่ไปสิจะไดบาดนี้ นะจะทำยังไงต่อบาดนี้งงแล้วบาดนี้ อ่า งงแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทีนี้ <laughs> สิเฮ็ดยังไงสิทำยังไงบัดนี้ โอ้ยไปหาพูดแล้วครับ หมอก็ไปฉลองพูดแล้วบาดนี้ <laughs> ไปฉลองรอแล้วบัดนี้ เออ นะ <coughs> มากลัวเขาด่าไง อ่า มากลัวเขาด่าไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> มันรู้ตัวแล้วนะ มันรู้ตัวแล้วครับพี่น้องมันถึงไม่มาไง อืม มันรู้ตัวแล้วในนิทานเรื่องนี้